สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับป๋องแป้งสมุนไพรอีกแล้วนะครับผมวันนี้นั่งอยู่ที่ป่าดูสิป่าสวยไหมครับ สวยเนาะนี่ครับผม นี่ผมจะพามาดูบวบลมนะครับนี่ โอ้ยมันอยู่สูงจังเลย ไปต้นใหม่เนาะบวบลมนะครับนี่ครับนี่โอ้ยเล็กๆก็เตี้ยๆก็มีครับนี่ ครับนี่แต่นี่แก่แล้ว นะครับ ผมเป็นสมุนไพรเป็นต้นกาฝากที่เป็นสมุนไพรอีกตัวหนึ่งนะครับกำลังแตกใบอ่อนอ๋อพี่ติ๊กไงใบมันพี่ติ๊กมาดูใบสิ มีใบ นี่ครับ ใบของเขา เห็นไหมครับ ใบเขาใบเล็กๆเอง เขามีใบนะครับ ใบเขาเป็น ใบเขาก็เป็นยานะครับเถาก็เป็นยา แล้วก็ก้านราก ลำต้นเขาก็เป็นยานะครับเห็นไหมใบเขานะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปดูอีกต้นหนึ่งนะอันนี้พี่ติ๊กนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเรียกอะไรกันบ้างครับ ผมก่อนดูเขาเป็นสรรพคุณนะครับ นี่นะครับนี่ต้นนี้สวยสุดเตี้ยสุด นะครับ ผมเขาเรียกว่าจุกโลหินีบวบรมข้าวฟ่างกล้วยมุสังกล้วยไม้ เถาพุงปลาพุงปลาช่อน โกสมพีพุงปลา นมตำไร่นะครับ นี่แหละครับนี่ ชื่อของเขาเรียกแต่ละที่นะครับ ผม ถ้าเป็นไม้อิงอาศัยนะครับ ผม นะครับ เป็นเมื่อมดูสิครับนี่ลักษณะเขา ครับ ผลเขาต้มน้ำดื่มช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับ ผลของเขา นะครับ ใบของเขาเห็นแล้วนะเมื่อกี้นี้เนาะ ส่วนรากช่วยบำรุงกำลังแก้อ่อนเพลียแก้อาการร้อนในกระหายน้ำ ช่วยแก้ไอ แก้หอบหืด แก้ถ่ายบิดเป็นมูกนะครับ เถาแก้ท้องอืดท้องเฟ้อส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือใช้ทั้งต้นก็ได้นะครับ สรรพคุณแก้โรคกระเพาะอาหารครับหรือว่ากระเพาะอาหารอักเสบนะครับผม ใบอ่อนเขาเห็นว่าเอาไปเป็นผักแหนบกับขนมจีนก็อร่อยครับคนสมัยโบราณบอกว่าแหนบกับขนมเอาเป็นผักเครื่องเคียงกับขนมจีนก็อร่อยนะครับ หรือว่าบางคนเขาจะเอาไปทำเป็นส้มตำเพื่อโรคแก้โรคกระเพาะนะครับสมัยก่อนเขาจะเอามาทำส้มตำด้วยพี่ติ๊กก็เคยกินนะครับพี่ติ๊กบอกใช่ไหมพี่ติ๊ก อุ้ยพี่ติ๊กดอกไอ้นี่กำลังจะออกดอก นี่ครับดอกช่อดอกไอ้หัวใจทศกัณฐ์ครับนี่ ข้างแทงช่ออุ้ยหลายช่อมี3-4ช่อท่านผู้ชมดูสิข้างบน อุ้ยมีเยอะมากเลยกำลังแทงช่อดอกครับ ครับผมนี่นะครับนี่ครับบวบรมครับขึ้นอยู่ข้างทางพอดีเลยเป็นสมุนไพรที่อิงอาศัยสวยงามนะครับนี่เขาเป็นไม้ประดับด้วยนำไปปลูกเป็นเพราะเขาความสวยของเขาคือตรงนี้แหละครับนี่ ครับนี่เป็นลมๆนะครับเป็นตัวยาเขาเลยนะครับนี่ครับนี่ แหละครับ สวยไหมครับนี่ โอ้พี่ติ๊กทำอะไร
เอาใบมัน
เอาไปทำอะไร
เอามาถ่ายคลิป
เอาจะไปปีนเอามาทำไมมันจะไม่หล่นกลัวหล่นเหรอ
ให้ท่านผู้ชมดูไงดูใบ
โอ้ มีไหนใบเขา
นี่ไง
ใบเล็กๆใช่ไหม อ๋อใบเล็กมากเลยเนาะ เขาเป็นไม้เถาเหรอ
จ้ะ
กาฝากไหม
จ้ะ
อ๋อส่วนไหนที่ทำยาดีที่สุดครับ
เอาทุกส่วนของต้นเลยจ้ะ
เหรอ
ตามตำราก็คือทุกส่วนของต้น
อ๋อ
ใช้รากก็ได้เถาก็ได้
อ๋อครับผม
อันนี้กินเป็นส้มตำส้มตำได้
พี่ติ๊กเคยกินตอนเด็กจริงเหรอ
กินเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็กิน
เหรอ
จ้ะ
โอ้เก่งจังเลยอ่ะ
ขูดเอาเนื้อนิดหน่อยมีเนื้อนิดนิดนิดเดียวแต่ขูดได้
ขูดยังไงตรงไหนเอาตรงข้างในมันเหรอ
ขูดเอาเนื้อภายนอกผิวภายนอกเนี่ยเปลือก
เอาไม่ได้ซอยเอาทั้งต้นเหรอ
ไม่ผิวเอาแค่ปีกเปลือกผิว
รสชาติเป็นยังไงอ่ะ
ก็อร่อยนะ ก็คน เฒ่าคนแก่พากินครับ
อ๋อ
ครับ
โอเคนะครับผมฝากด้วยนะครับป๋องแป้งสมุนไพรครับผมฝากใครสนใจตัวไหนก็ทักมานะครับ 0642941571 ครับป๋องแป้งสมุนไพรนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ